เพิ่นแหน่พี่น้องขึ้นฉ่ายเพิ่น มาโพดมาโพคักแท้มางามคักแท้ผักขึ้นฉ่าย อันนี้ก็สวนคะน้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูก เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งแหน่ผักนอกพี่น้อง มาโพดมาโพคักแท้ผักนอกสวนผักนอกจ้าผักนอก มางามคักงามแหน่แท้พี่น้อง อันนี้สวนผักนอกเด้อจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นปลูกผักกะแยง สวนผักกะแยงเบิ่งเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งผักกะแยงเพิ่นแหน่พี่น้อง มาโพดมาโพแท้ เอาไปตอนซ่อนคักแท้ แต่ละเหงาแต่ละพุ่มนี่ ฝั่งนี้ผักบุ้งเพิ่นเด้อพี่น้องสวนผักบุ้งเพิ่น นั่นแหน่พี่น้องเอ้ยผักบุ้งงามๆ ผักบุ้งอ่อนๆงามๆโอดอัว เบิ่งพี่น้องเพิ่นปลูกใส่กระถาง เพิ่นปลูกใส่กระถาง เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเรือนให้มันเด้อจักหน่อยมันหนาวเพิ่นก็สิกางเต็นท์ให้ เนี่ยอันนี้ฝั่งนี้สวนผักบุ้ง มันซ่อนบ่งามคักบ่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ แหน่ผักบุ้งพี่น้อง ต้นใหญ่ๆอวบๆมาโพดมาโพคักแท้ เนี่ยพี่น้องเอ้ย แปลงนี่แปลงผักบุ้งจ้า อันนี้โหระพาพี่น้อง โหระพาเพิ่นก็ตัดออกไป ตัดแล้วก็สิใส่ปุ๋ยรดน้ำขึ้นใหม่ มันก็สิแตกขึ้นมาอีก อันนี้เพิ่นตัด ตัดออกไปหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี่ ฝั่งสวนโหระพาเด้อพี่น้อง มันสิหมดแล้วนี่เพิ่นตัดออก เบิ่งแหน่พี่น้องผักแพรว มาโพดมาเหลือแท้ มางามคักงามแหน่แท้ ผักหนอกพี่น้องผักหนอก แม่นต้นอิหยังก่อนนี่นะ
อันนี้ต้นบัวหิมะค่ะ
สมางาม
บัวหิมะเราปลูกหลายสายพันธุ์เป็นสิบสายพันธุ์จ้ะ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดจ้าบัวหิมะนี่
บัวหิมะ บัวหิมะกินอ่ากินเป็นยาเด้อค่ะ เด้อเป็นอ่ากินรากมันเด้อค่ะ เด้อ
โอ
กินรากมั้นแล้วก็เออมันสิมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย
สำหรับบัวหิมะว่าติ
จ้านี่แหละค่ะ บัวหิมะต้นมันนะคะเด้อ
ป๊าดสิโธที่ทาง
มันบ่ทันได้พอสิเก็บเพราะว่าเขาต้องรอให้มันอ่า จริงๆแล้วถ้าให้มันสิได้อยู่โดนให้มันมีคุณภาพอีหลีคือเดือนอ่า November
โอ้จั่งขุดจั่งตักเอารากมันได้ว่าติ
เดือนหยังก็เดือนพฤศจิกา จ้าจังว่าสิขุดเอาหากมัน คือหากนี่นี่คือต้นมันนะคะ
ป๊าดเบิ่งแหน่
หากมันสิอยู่ข้างล่างนะคะ
มันคือใบอันใบอิหยังบ้านเราใบหนาดใบอันที่เอาไปเฮ็ดอันนั้นคือต้นใบหนาดเนาะเบิ่งแหน่พี่น้อง
เดี๋ยวเวลาเฮาสิตัดเฮาสิขุดเอาต้นมันเฮาก็ตัดตัดอันนี้ก่อน
เกิดใหญ่เฒ่าดนซื่อๆบ่รู้จักต้นบัวหิมะพี่น้องเอ้ยฮ้องก็มาเห็น
นี่ล่ะค่ะบัวหิมะค่ะยาวไปฮอดพุ่นเลยค่ะ
เบิ่งแหน่พู้นน่ะ
เป็นพันธุ์เป็นหลายๆพันธุ์อ่าอ่าต้นที่เฮาปลูกนะคะ
เอ
จ้ายาวไปร้อยเมตรค่ะ
อ
อ่า มันสิมีอยู่สี่แถวห้ แถวค่ะ นี่เห็นไหมคะ
บัวหิมะติ
นี่แหละคือบัวหิมะนะคะ บัวหิมะ
บัวหิมะ บัวหิมะว่าซั้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ
ลองไปหาสรรพคุณเอาเองนะคะสรรพคุณดีค่ะ
จ้าเพิ่งรู้
ลดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดเนาะ ค่ะ อ่า เป็นบำรุงหัวใจเป็นโอ้สารพัดอย่างเลยสรรพ
สารพัดประโยชน์ติ
สรรพคุณหลายอีหลีจ้ะ
เออ
นะโอเคนะคะ
โอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อที่แนะนำเกิดมาก็บ่ทันเคยรู้จักบัวหิมะ
จ้า <laughs> นี่แหละค่ะ
เฒ่าซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่รู้จักบัวหิมะ
บอมันอ่าถ้าถ้าถ้าทางบ้านเฮาแต่อยู่ทางอ่า อันอิหยังกะไอ้เพชรบูรณ์
เขาเจ้าสิมีแนวนี้ติ
จากเพชรบูรณ์ขึ้นไปเขาสิปลูกบ้านเฮานะคะ
โอ้เขาเจ้าสิรู้
จ้า แต่ว่าทางอีเดี๋ยวนี้คนคนไทยเฮาคือเพิ่นรู้รู้หมดแล้ว ว่าสรรพคุณมันเป็นแบบใดค่ะ
เออ จ้ะ
จ้านี่ล่ะแต่ว่าปลูกทางบ้านเฮาคือปลูกทางเหนือใด
อืม
นะคะ
จ้ะ
โอเคนะคะ
Dann stopp ich auch.
โอเค เบิ่งแหน่พี่น้องข้าวโพดข้าวหวานเด้อพี่น้องเด้อ หวานคือผู้เว้านี่ล่ะ ส้มคือผู้กินก็มี สิว่าหวานคือผู้กินส้มคือผู้เว้าก็แม่นเด้อจ้า เบิ่งแหน่ล่ะ เป็นตาออนซอนนี่ เพิ่นมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันมามาเด้อสิมาพ้อมาเห็น ผู้เว้านี่ก็ฮ้องก็มางานแรก บักถั่วเพิ่นก็ยังพอมีได้อยู่ดอกเด้อจ้า แต่ว่ามันก็สิหมดแล้ว อันนี้ข้างบักถั่วเพิ่น อันนี้สวนบักถั่วข้างบักถั่ว ผู้ใดมาช่วงนี้ก็มีอยู่ยังอยู่ อันนี้ผักตำลึงจ้า ข้างผักตำลึงกับบักถั่วอยู่นำกัน ตำลึงไทยเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งแหน่ล่ะเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าขาย เป็นอาชีพเลย เนี่ยพี่น้องสวนบักพริก สวนบักพริกเบลเยียม สวนบักพริกอัน คนไทยอยู่เบลเยียมเพิ่นปลูกผักขายเด้อพี่น้องเด้อ มีหมดสากกระเบือจนเรือรบ จะแม่นบ่อึดบ่อยากของกินของอยาก มีหมดทุกผักทุกอย่าง บักพริกเพิ่นดกดก นี่ป่าบักเขือพี่น้อง ต้นบักเขือ ร่องบักเขือเพิ่นมึงแน่ล่ะ มาโพดมาโพแท้มางามคักงามแน่แท้ เพิ่นเก็บจนสิหมดแล้วล่ะ มันมาหลาอยู่ปีนี้ เพราะว่าบักเขือเพิ่นว่าช่วงนี้มันใกล้สิหมดหน่วยล่ะ แต่ว่ามันก็ยังหลายอยู่ มึงแน่พี่น้อง บักเขือลาย อันนี้บักเขือเปราะ บักเขือเปราะ บักเขือ คนละพันธุ์เด้อจ้า อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง เป็นมะเขือลาย มาเก็บพริกนำกันพี่น้อง พริกใหม่ๆสดๆจากสวนมาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ยงามงาม เพิ่นก็มีหลายพันธุ์เด้อพริกเพิ่น อันพันธุ์น้อยๆนี่สิเอิ้นหยังพันธุ์หยังน้อ พริกขี้หนูบ่ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเก็บไปแล้ว เพิ่นเก็บไปแล้วเหลือแต่หน่วยเขียว นี่รุ่นนี้เพิ่นกำลังเก็บอยู่นี่ นี่กำลังพากันเก็บอยู่ช่วงนี้จ้า เบิ่งแหน่สวนพริกพี่น้อง เลาะไปเบิ่งฝั่งทางนั้นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบักเขือ บักเขืออันอิหยังเขาเจ้าเอิ้นบักเขือยาวบ่ ไปเบิ่งสวนบักเขือนำกัน เก็บบักพริกแล้ว เก็บบักพริกแล้วสิพาไปเบิ่งบักเขือ มาเบิ่งบักเขือยาวนำกันจ้า เบิ่งแหน่ บักเขือเพิ่นก็เก็บไปสิหมดหลายแล้วล่ะ มันหมดหลายรุ่นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังยังอยู่ เอาง่ายๆมันก็ท่อนออกไปเรื่อยๆเนาะ เก็บไปเรื่อยก็ออกมาใหม่เรื่อยก็คือกันล่ะกับบักพริก แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ดกปานนั้นรุ่นแรก อันนี้เพราะว่าเพิ่นเก็บไปหลายแล้ว มาเลาะชมนำกันจ้า ยังผักอีกหลายผักหลายแนวอยู่ เดี๋ยวสิพาถ่ายไปอีก วนๆไป มาเลาะชมนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีทุกผักทุกแบบทุกรูป อยู่ในโรงเรือนเพิ่นนี่เพิ่นปลูกไว้ มันก็เลยทันใจทันได้ขาย เพราะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดโรงเรือนให้ผัก ช่วงหน้าหนาวมันก็สิ มันก็สิตายเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดให้มัน อันนี้เพิ่นลงทุนเฮ็ดโรงเรือนให้ผักโดยตรง เพิ่นปลูกผักขายเป็นอาชีพ เลาะเบิ่งนำกันจ้า ไปเบิ่งทางอันอีกฝั่งหนึ่งมันสิมีสวนกะเพราผักอีตู่โหระพา เดี๋ยวสิพาเลาะออกไปเบิ่งทางพู้น เดี๋ยวไปเบิ่งบักเขืองามๆนำกันพี่น้อง บักเขืออีกฝั่งหนึ่ง เพิ่นเก็บออกไปแล้ว เลาะไปเบิ่งนำกันจ้า